สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้ง EP นี้ EP เที่ยวเหนือครับทริปพะเยาน่าน นะครับพะเยาภูลังกาน่านสปันนะครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันรับชมได้เลยครับผม เราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ สาย 5 ตี 5:30โดยประมาณ
เราใช้เส้นทางสายเอเชียนะครับ มุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดนครสวรรค์ และไปเส้นอุตรดิตถ์ แพร่ และเข้าตัว พะเยาอำเภอปง และเข้าสู่ภูลังกาครับ เป็นจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินและทะเลหมอกณที่นี่ ภูลังกา ระยะทางจากกรุงเทพมหานครไปสู่อำเภอปงภูลังกานะครับ เส้นทางเราใช้เส้นทางนี้โดยประมาณ 700 กว่ากิโลเมตร ประมาณนะครับ และ การเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมง โดยประมาณ
เรามีตัวช่วยในการเดินทางในวันนี้นะครับ เมี่ยงครับเมี่ยงของทางภาคเหนือนะครับ นะก็รู้สึกว่าได้รับประทานตัวเมี่ยงตัวนี้เข้าไป รู้สึกกระชุ่มกระชวยครับ เราหาแวะรับประทานได้นะครับ ก็จะมีเห็น บริเวณตามริมถนนนะครับ และปั๊มน้ำมันนะครับ รับประทานเข้าไปก็ ตาสว่างครับกระชุ่มกระชวยดีนะครับลองดูนะครับ อร่อยมากๆ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดช่วงเทศกาลนะครับภูชี้ฟ้าและเชียงรายนะครับ เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีรถผ่านสักเท่าไหร่นะครับ
ขับมาได้สักระยะนะครับ ก็เจอฝนนะครับนะทำให้เราสดชื่นไปเลยทีเดียว สองเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะเขียวชอุ่มอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นปลายหน้าปลายฝนต้นหนาวนะครับนะ ไว้น่าจะมีโอกาสได้พบเจอกับหมอก ช่วงเช้าๆ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะวันนี้ก็น่าจะได้เจอกับทะเลหมอก จะผลออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันใน ช่วงเช้าๆของวันถัดไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ เอาบรรยากาศสองฝั่งเส้นทางธรรมชาติ ของเส้นทางนี้ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ภูลังกามาให้รับชมกัน สวยงามมากครับ เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหรือคนที่ สายไบเกอร์นะไม่ควรพลาดนะ มีจุดให้แวะถ่ายรูปกันเพียบเลยนะครับ นะก็ดูเอา นะครับว่าสวยงามขนาดไหน รับรองว่าเบื่อเขา เบื่อโค้งแน่นอนครับ ขนาดคนขับรถยัง ปวดหัวขนาดนี้นะครับ มึนครับ มึนโค้งมึนเขาครับ คนนั่งซ้อนท้ายจะขนาดไหนนะครับ ก็ขับมา ประมาณ 700 กว่ากิโลแล้วนะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงเป้าหมายจุดหมายปลายทางที่เราจะ เข้าพักนะครับ รีสอร์ท มะนาวรีสอร์ทนะครับ ณ ภูลังกา เป็นจุดหมายปลายทาง จุดหนึ่งนะครับที่ เราได้วางแผนไว้ในชีวิตนะครับ ว่าสักครั้ง หนึ่งจะต้องมาให้ได้ และต้องมาให้ถึง ก่อนที่ ไม่มีแรงที่จะมานะครับ มีโอกาสอย่าลืมครับ มีแรงเที่ยวดีกว่า ตอนที่เราไม่มีแล้วจะคิดที่จะเที่ยวนะครับ ถึงแล้วครับที่หมายปลายทางอยู่ซ้ายมือครับ เดี๋ยวเราไปรับชมว่ารีสอร์ทและก็วิวทิวทัศน์จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามที่เราได้เห็นใน เน็ต หรือในวิวทิวทัศน์ที่เขาแชร์มาหรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันครับ เราจองไว้นะครับ วิวภูลังกานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมีหมอกบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นจุดกางเต็นท์ ไปดูข้างในนะครับ ข้างในเป็นยังไงบ้ โอ้ ก็จะมีเตียงครับ นี่ห้องแอร์นะครับคืนละ 2,000 นะครับ ถ้าเป็นห้องพัดลมก็จะเป็น 1,500 นะครับ มีทีวีกาน้ำร้อน มีแก้วนะครับ มีโอวัลตินมีกาแฟ มีไดร์เป่าผม มีน้ำ2 ขวดนะครับ ทีวี วิวมีโต๊ะนะครับแยกต่างหาก ห้องน้ำก็จะอยู่นี่นะครับ ห้องน้ำ ก็กว้างขวางนะครับ มีเครื่องทำน้ำ อุ่นนะครับ ชักโครก สวยสวยมาก โซนห้องพัดลมนะครับ โซนห้องพัดลม อยู่ใกล้ๆกันครับอันนี้ เป็นโซนห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ มีโซนพัดลม โซนพัดลมก็จะมี2ห้องนะครับ มีโซนพัดลม ห้องพัดลมมีทีวีอันนี้มีที่นั่ง โซนที่นั่งนะครับ ที่นั่งก็จะเซตแยก สองฝั่ง ตรงนี้ถ้าจะกางเต็นท์ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่วิวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ที่นั่งกินหมูกระทะนะครับปาร์ตี้ สวยงามครับวิว มองเห็นวิว ผาช้างน้อยได้ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จปุ๊บแล้วก็ขนของเข้าเลยครับ แน่นอนครับมาถึงแล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับเมนูนี้ หมูกระทุหมูกระทะนะครับ กับบรรยากาศที่แสนจะสวยงามครับธรรมชาติ ที่ ลงตัวมากนะครับสวยงามครับผม หลังจากที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เรามาดูช่วงกลางคืนนะครับ ว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหน เป็น พื้นที่ที่เงียบสงบครับ เหมาะสำหรับการนั่งดื่มนั่งดริงก์นั่งสังสรรค์กับ เพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ พูดอีกครั้งครับ ไม่ควรพลาดครับพื้นที่นี้ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันบ้างนะครับ หลังจากที่เรา พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ได้นอนกันคืนหนึ่ง ช่วงเช้าเอาบรรยากาศนะครับพระอาทิตย์ขึ้นมาให้ชมนะครับ พร้อมกับหมอก หมอกก็วันนี้ไม่ค่อยหนาตาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีให้ดูนะครับ สวยงาม เช่นเคยนะครับ พื้นที่ณภูลังกา จุดชมวิวผาช้างน้อยครับ แน่นอนครับบรรยากาศช่วงเช้าขาดไม่ได้เลยก็คือการดื่มกาแฟนะครับ เราก็จัดดริปกาแฟนะครับ โดยใช้เมล็ดกาแฟจากทางใต้ชุมพรนะครับ ของแบรนด์ สติมาคอฟฟี่นะครับ การได้ดื่มกาแฟกับบรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าสุดฟินครับ ช่วงเช้านะครับ ทางรีสอร์ทก็จะมีการจัดข้าวต้มให้1มื้อนะครับ ช่วงเช้านะครับ มารับประทานข้าวต้มด้วยกันนะครับ ข้าวต้มเช้ากับบรรยากาศ ที่แสนจะ สวยงามและโรแมนติก ก็หลังจากรับประทานข้าวต้มไปแล้วนะครับก็มีเรื่องแมลงนี้พาไปดูบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทกันนะครับ
โอเค เราพักที่นี่นะครับ
ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ
นี่นะครับภูมะนาวครับ
เราพักบริเวณนี้นะครับ
มะนาว
และด้านข้างจะเป็นร้านกาแฟนะครับ
โฮมสเตย์นะครับ ที่พัก
ร้านกาแฟ
เดินมาไม่ไกลมากนะครับ
ชื่อดัง
จากที่พัก
นะ
ประมาณ100 กว่าก้าวก็ถึงนะครับ อยู่บริเวณทางโค้งครับเขาบอก บรรยากาศ เช้าๆฟินๆนะครับ วันนี้วันที่15นะครับ วันพุธ เช้าวันพุธที่15นะครับ ก็ เป็นวันที่ วันปกตินะครับ วันปกติ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ คนน่าจะเยอะนะผมว่า อันนี้บ้านกลางหมอกนะครับ บ้านกลางหมอก บ้านกลางหมอกก็น่าสนใจนะครับ ภูลังกา ถึงยัง นี่เปล่าแต่ง
วันนี้ตอนเช้านี่ยังไม่
วันนี้หยุด ยังไม่เปิดใช่ไหมอ๋อ ยังไม่เปิด เขาเปิดประมาณกี่โมงครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตตอนเช้าอะค่ะ
อ๋อ เขามีคอนเสิร์ตเขามีคอนเสิร์ต เขาจ้างมา อ๋อ วันนี้เขาจ้างคอนเสิร์ตมา วันนี้จ้างคอนเสิร์ตมาครับ เลยอดกินเลยครับ เดินไปดูโฉบๆก็ได้ครับ เขาจ้างคอนเสิร์ตมาครับ Magic Cafe Magic Mountain วันนี้มีคอนเสิร์ต เล็กๆนะครับ เส้นนี้ที่เรามานะครับ จาก เขาเรียกว่าอุตรดิตถ์ เลี้ยวมาทางอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์
แล้วก็อะไรนะจังหวัดอะไรนะ จังหวัดอะไรวะ ไม่ใช่น่าน แพร่แพร่นะเส้นนี้นะ นี่จะทะลุไปน่านได้นะครับ เส้นนี้ลงไปน่าน เดี๋ยวไม่แน่เราจะลงไปเส้นนี้นะครับ อันนี้มะนาวครับมะนาว นี่เบอร์โทรนะครับ นี่เราพักที่นี่ครับมะนาวรีสอร์ทเฮ้ยมะนาวโฮมสเตย์ภูลังกานะครับ พลาดเลยครับ ว่าจะมา กินกาแฟ ที่ Magic Mountain ซะหน่อยนะครับ เฮ้ย Magic Cafe ลานกางเต็นท์เท่าไหร่อะ ไปถามไปดิ มีเดินลงไปนี่ดิ ที่นี่กางเต็นท์เท่าไหร่ครับ
อ๋อน้องอันนี้ลูกค้าเอาเต็นท์มาเองคนละ150ค่ะ
อ๋อ150
ค่ะมีห้องน้ำมีไฟฟ้ามีน้ำอุ่น
ถ้า อ๋อที่นี่มีที่ให้เช่าเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
ปีนี้ไม่มีค่ะไม่สะดวกปล่อยเต็นท์เช่าค่ะให้ลูกค้าเอามาเอง
อ๋อครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
เดินดูได้ค่ะข้างล่าง
นี้ ภูซันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภูซันลานกลางเต็นท์
ถ้ากางเต็นท์โซนนี้ของภูซานนี่กว้างสุดนะคะมีทั้งหมด12ลาน
อ๋อครับ
ลงไปข้างล่างใช่หมดเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ภูซันก็น่าสนนะครับ ลานกลางเต็นท์ สวยมาก นี่ลานกลางเต็นท์ครับ ภูซัน น่าสนนะตรงเนี้ย แต่งไปดิ นี่ก็กางได้นะครับ ใครชอบแบบ หวาดเสียวหวาดเสียวแล้วก็กางตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบนี่ก็กางนี่ก็ได้ ลงมาจากนู่น จอดนี้ได้นะครับ สวยสวยสวย อุ้ยตะขาบ ตะขาบวะเนี่ย เราเก็บวิวทิวทัศน์บรรยากาศก็จะประมาณนี้มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อ EP หน้าเราจะไปเที่ยวไหน อย่าลืมรอกันรับชมและติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ ท่านรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีครับ บ๊ายบาย